สวัสดีครับสนุกเกอร์รายการ Gibraltar Open 2022 ที่เริ่มแข่ง 24-26 มีนาคม 2565 ณ ยูโรปาสปอร์ตคอมเพล็กซ์ประเทศจิบรอลตาร์เงินรางวัล 50,000 ปอนด์หรือประมาณ 2 ล้านบาทแชมป์เก่าจัดทำรายการนี้มีนักกีฬาไทยเข้าร่วมแข่งขัน 2 คนคือ เอฟวัน Thepchaiya Un-Nooh และหมู ปากน้ำ Noppon Saengkham รอบ 128 คน ระบบ 4 ใน 7 เฟรม หมู ปากน้ำเอาชนะแมทธิวเฟล 4-1 เฟรม Thepchaiya Un-Nooh เอาชนะฟรานซิสเบครา 4-0 เฟรม รอบ 64 คน ระบบ 4 ใน 7 เฟรม หมู ปากน้ำแพ้โซเฮลวาฮิดี 3-4 เฟรม Thepchaiya Un-Nooh แพ้เบนแฮนคอน 4-0 เฟรม หมู ปากน้ำและเอฟฟันกอดคอตกรอบ 64 คน รับเงินรางวัลไปคนละ 2,000 ปอนด์หรือประมาณ 90,000 บาท ตอนนี้การแข่งขันเข้าสู่รอบ 32 คน โดยมีสายการแข่งขันดังนี้ สายบน จัดทรัมป์มือวางอันดับ 1 จากอังกฤษ พบริกกี้ วอลเดน มือวางอันดับ 16 จากประเทศอังกฤษ คู่ที่ 2 จอร์แดน บราวน์ มือวางอันดับ 23 จากอังกฤษ พบกับเจมี่ โจน มือวางอันดับ 36 จากเวลส์ คู่ที่ 3 จิมมี่ โรเบอร์สัน มือวางอันดับ 25 จากอังกฤษ พบกับติงจุนฮุย มือวางอันดับ 29 จากประเทศจีน คู่ที่ 4 ทอมฟอร์ด มือวางอันดับ 24 จากอังกฤษ พบคาเรวินสัน มือวางอันดับ 4 จากอังกฤษ คู่ที่ 5 นีลโรเบอร์สัน มือวางอันดับ 3 จากออสเตรเลีย พบกับแจ็คโจน มือวางอันดับ 44 จากเวลส์ คู่ที่ 6 สจวต บิงแฮม มือวางอันดับ 11 จากอังกฤษ พบกับโซเฮล ไวดี้ มือสมัครเล่นจากอิหร่าน คู่ที่ 7 หลิวเห่าเทียน มือวางอันดับ 61 จากจีน พบกับโรเบิร์ต มิลกิน มือวางอันดับ 40 จากประเทศอังกฤษ คู่ที่ 8 เบนแฮนคอน มือวางอันดับ 81 จากประเทศอังกฤษ พบกับเบนบูลัสตัน มือวางอันดับ 41 จากประเทศอังกฤษ มาวิเคราะห์เกมสายบน คู่ที่ 1 จัดทรัมป์มือวางอันดับ 1 จากอังกฤษ พบกับริกกี้วอลเดน มือวางอันดับ 16 จากอังกฤษ ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกัน 19 ครั้ง จัดเอาชนะ 13 แพ้ 6 สถิติข่มกัน ล่าสุดพบกันในรายการโปรซีรีส์มีนา 64 จัดเอาชนะ 2-1 เฟรม การเจอกันครั้งนี้ ริกกี้วอลเดน นักแทงสายย่อ มีความแข็งแรงมากขึ้น แต่ความคมยังมีไม่มากพอ จะเก่งกับมือรองๆ แต่พอเจอกับมือใหญ่ๆ เป๋ทุกที ยิ่งมาเจอกับจัดตอนนี้ด้วย อาจจะมีเสียอาการให้เห็น คู่ที่ 2 จอร์แดนบราวน์มือวางอันดับ 23 จากอังกฤษ พบกับเจมี่โจน มือวางอันดับ 36 จากเวลส์ ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกัน 3 ครั้ง จอร์แดนชนะ 2 แพ้ 1 ครั้งสถิติสูสี ล่าสุดพบกันในรายการชูตเอาท์ 2022 มกราคม 65 จอร์แดนชนะ 48-20 แต้ม การเจอกันครั้งนี้ จอร์แดนบาวยังดูเหนียวแน่นเขี้ยวเข้ม จะผ่านได้ไม่ยาก คู่ที่ 3 จิมมี่โรเบอร์สันมือวางอันดับ 25 จากอังกฤษพบกับติงจุนฮุยมือวางอันดับ 29 จากจีน ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกัน 4 ครั้ง ติงจิ้นฮุย ชนะรวดสถิติข่มขวัญ ล่าสุดพบกันในรายการ Welsh Open 2020 กุมภาพันธ์ 63 ติงชนะ 4-1 เฟรม การเจอกันครั้งนี้แม้ว่าสถิติเดิมจะข่มขวัญจิมมี่โรเบอร์สันแต่ด้วยวัยที่โรยลาของติงจิ้นฮุยที่ยังพอมีความคมหลงเหลืออยู่ จิมมี่มีกำลังใจที่ฮึกเหิมจากการที่เอาชนะจอห์นฮิกกินรอบ 32 คนมาได้ ถ้าจะเอาชนะติงให้ได้ต้องรอจังหวะสวน คู่ที่ 4 ทอมฟอร์ดมือวางอันดับ 24 จากอังกฤษพบไคเรวิลสันมือวางอันดับ 4 จากอังกฤษ ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกัน 14 ครั้ง ทอมฟอร์ดชนะ 6 แพ้ 7 เสมอ 1 ครั้ง พบกันล่าสุดในรายการแชมเปี้ยนชิพลีกสเตจ 3 สิงหา 64 เสมอกัน 2-2 เฟรม การเจอกันครั้งนี้ทั้งคู่ฝีมือยังพอกันสถิติเดิมยังพอบอกได้ว่าใครเด้งกว่าคนนั้นชนะ สายล่างคู่ที่ 5 นิวโรเบอร์สัน มือวางอันดับ 3 จากออสเตรเลียพบกับแจ็คโจนมือวางอันดับ 44 จากเวลส์ ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกัน 2 ครั้งผลัดกันแพ้ชนะคนละ 1 ครั้งพบกันล่าสุดในรายการยูโรทัวร์พฤศจิกา 57 นิวชนะ 4-0 เฟรม การเจอกันครั้งนี้นิวกำลังหมายมั่นปั้นมือจะคว้าแชมป์เพื่อคว้าโบนัสก้อนงาม 150,000 ปอนด์ มีความเหนียวแน่นความแม่นยำในการแทงยังโชว์ของให้เห็นอยู่เสมอการที่แจ็คจะเอาชนะได้ต้องแม่นจัดยัดลงทุกหลุมเมื่อมีโอกาส คู่ที่ 6 สจวต บิงแฮมมือวางอันดับ 11 จากอังกฤษพบโซเฮล วาฮิตี้มือสมัครเล่นจากอิหร่าน ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกัน 1 ครั้งสจวต บิงแฮมเป็นฝ่ายชนะ พบกันล่าสุดในรายการ 6 แดงกันยาปี 58 บิงแฮมเอาชนะ 5-0 เฟรม การเจอกันครั้งนี้หมอปลาสจวต บิงแฮมกำลังได้ใจหลังจากที่ทำ maximum break 147 แต้มครั้งที่ 9 ของเขาและครั้งที่ 174 ของประวัติศาสตร์ 147 โดยทำกันในรอบแรกที่พบกับเจอราร์ดกรีนสจวต บิงแฮมยังมีความคมที่มากกว่าโซเฮลแม้จะมีลูกเอ๋อให้เห็นอยู่เป็นระยะสุดท้าย บิงแฮมจะเอาชนะได้ในที่สุด คู่ที่ 7 หลิวเห่าเทียนมือวางอันดับ 61 จากจีน พบกับโรเบิร์ตมิลกินมือวางอันดับ 40 จากประเทศอังกฤษ ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกัน 4 ครั้ง หลิวชนะ 1 แพ้ 3 ครั้ง พบกันล่าสุดในรายการชูตเอาท์ 2021 เมื่อกุมภา 64 หลิวแพ้ 16-76 แต้ม การเจอกันครั้งนี้ ความเก๋ายังคงบทความสดได้ดีกว่า มิลกินจะเอาชนะได้ในที่สุด คู่ที่ 8 เบนแฮนคอนมือวางอันดับ 81 จากอังกฤษ พบกับเบนวูลาสตันมือวางอันดับ 41 จากอังกฤษ ประวัติที่ผ่านมาไม่เคยพบกัน การเจอกันครั้งนี้ ความเหนียวแน่นจะเป็นตัวกำหนดผู้ชนะ ใครมีจังหวะเบรกก่อน คนนั้นชนะ ข้ามช็อตรอบ 8 และ 4 คนสุดท้าย มองว่าจัดทันเป็นตัวยืนสายบน จะเข้าชิงกับนิวโรเบอร์สันตัวยืนสายล่าง เป็นการเข้าชิงชนะเลิศของคนมือซ้าย แทงกันระเบิดระเบ้อใครพลาดก่อน คนนั้นโดนน็อก ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ขอให้ท่านรับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ